Estate Corner ลำปาง ทรัพย์ที่ 1⃣1⃣1⃣ ประกาศขายที่ดิน พื้นที่ขนาด 6 ไร่ 100 ตารางวา ทำเลสวยรายล้อมด้วยธรรมชาติ เหมาะสำหรับการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย รีสอร์ทฟาร์มเชิงท่องเที่ยว หรือซื้อเพื่อการลงทุนในอนาคต รายละเอียด ที่ตั้ง ตำบลชมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขนาดที่ดิน 6 ไร่ 100 ตารางวา เอกสารสิทธิ์ โฉนดที่ดิน ครุฑแดง พร้อมโอน ราคาขาย 8,900,000 บาท จุดเด่น บรรยากาศสงบร่มรื่น เป็นธรรมชาติ แปลงสวยหน้ากว้างเหมาะแก่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เข้าออกสะดวกหลายเส้นทาง ใกล้ชุมชนตลาดและรีสอร์ท เหมาะทั้งการอยู่อาศัยและลงทุนระยะยาว สถานที่ใกล้เคียง เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง 10 นาที โรงพยาบาลลำปาง 13 นาที โรงพยาบาลเขลางค์นครราม 8 นาที โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย 10 นาที โรงเรียนลำปางกัลยาณี 11 นาที สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง 11 นาที ศาลากลางจังหวัดลำปาง ศูนย์ราชการ 13 นาที ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจิน โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317